แม่ลีชื่อจริงแม่ลีว่าอะไรคะ
ซื้อแม่นาลีเท้ามา
อ๋อ
แม่นาลีเท้ามานั่นแหละ
แม่แม่ป่วยเป็นอะไรคะ
เป็นเบาหวาน เป็นไขมัน
ค่ะ
เป็นไตเสื่อม
อ๋อ คุณหมอบอกว่าคุณแม่เป็นไตเสื่อมใช่ไหมคะ
แมนค่ะ
หลังจากนั้นมาคุณแม่ก็ลงยาเนาะทานใช่ไหมคะ
จ้าจ้า
แล้วคุณแม่ดีขึ้นเยอะไหมคะ
หมอเขาบอกว่าดีใจด้วย แม่ดีขึ้นทุกอย่าง
อ๋อ
หมอเขาหมอเขาว่าจังสั้นนะ
แม่กินยานี้แม่ปลื้มมากใช่ไหมคะ
แม่น ดีใจ ดีใจหลาย
ใช่ไหมคะ ดีใจมากใช่ไหมที่หาย
ดีใจมากที่หาย
มองมองทางนี้ค่ะ มองทางนี้คุณแม่ค่ะ
เออ
มองทางนี้นะคะ
ดีใจหลายที่หาย
ค่ะ ใช่ไหมคะ
จ้า
ค่ะ แล้วแม่ก็โฆษณาให้อีกนะคะ ว่าแม่กินยาตัวนี้แล้วแม่ดีใช่ไหมคะ
ก็บอกอยู่เขาก็บอกว่า
บอกต่ออยู่ใช่ไหมจ๊ะ
เริ่มขายมันขายโปมีมีเงินขายเขาวขายน้ำเวลาเงินรัฐบาลจอยนี่เขาสิสั่งเอาพุนละสุดละสุดเขาว่า
ใช่ไหมคะ
เออ
อ๋อ มีมีคุณหมอปัดมาตรวจให้ด้วยใช่ไหมคะ คุณแม่โฆษณาให้ด้วยนะจ๊ะ
ค่ะ เออ จ้าจ้า
จ้าจ้าโอเคเนาะ
จ้า
เต็มใจดีใจมากที่โรคจะหายใช่ไหมคะ
ดีใจมาก
กินยานี้ได้ดีขึ้นมากค่ะ
จ้าเลือดกระไรเลือดกระมีนี่หนาในตา
เลือดเลือดเลือดก็เริ่มมีแล้วค่ะ
เออ
ค่ะ
น้ำปักน้ำหยังก็เลือดออกห่วยเมื่อ
ค่ะสุดยอดค่ะใช่
เบาหวาน
วานก็เมื่อวาน
ไหมคะ
ปกติ
นี่มากัดเลือดไหลขับถีบเลยเมื่อ
เบา
เออ
วาน
หวานปกติแล้วบ่ค่ะ แต่ก่อนเป็นจั่งใด
เบาหวานหันแต่ก่อนหันน้ำตาลสามร้อยบ่เคยลดสองร้อยก็จะมาจากลดลงมาอยู่สองร้อยเจ็ดสิบเดียวนี่หันเก้าสิบร้อยเก้าสิบร้อย
อืม อืมครับผม
สุด
ดี
ถือว่า
ยอดเลยเนาะ
ดีมาก
ปกติค่ะ
อันนี้บาบ่เสือก็สิเอาใบอันนั้นมาให้เบิ่งใบไปตรวจหมอหา
ค่ะ
ค่ะ โอ
มีแต่สีเขียวสีเขียวเบิด
้ โอ้ สุดยอดแม่ค่ะ
เออ
ดีใจด้วยค่ะ จับมืออีกรอบหนึ่งนะคะ
เออ บ่มีแดงบ่มีเหลือง
ดีใจกับคุณแม่ค่ะค่ะ
อืม
เขียวเบิดอีหลีได้
แต่ก่อนหมอบอกว่าไต
พอบ่ได้ว่า เออ
ไตเริ่มจะไปแล้ว
ไตเป็นไตเสียแบบไตเสื่อมแบบ
เออไตเสื่อม เออไตเสื่อมระยะสี่
แบบแรงระยะสี่
ยังอีกระยะหาเนี่ยเขาให้พอกแล้วเดี๋ยวนี้มันดีขึ้นกินนี่ดีขึ้น
ละ ค่ะหลังจากกินยา สมุนไพรหมอทองอินแล้วไปหาหมอคุณหมอบอกว่ายังไงคะ
เออ คุณหมอก็บอกว่ามันดีขึ้นดีขึ้นแล้ว
ดีทุกอย่าง
ทุกอย่างน้ำตาลก็อยู่โตโบขึ้นโบเกินความดันนี่ก็เพิ่นให้เศร้ากินแล้วยาความดันนั่นหมอเพิ่นให้เศร้ากินแล้ว
โอ้ยแล้วคือสุดยอดเลยหมอปัด
ไขมันก็ให้เศร้ากินแล้วไขมันก็ให้เศร้ากินได้ไดให้เศร้ากินหมดทุกอย่าง
โอ้ยแล้วคือสุดแม่จะขึ้นมาดีเดี๋ยวเอาจับมืออีกรอบนึงแน่
เออ อัน ฉีดยาหันเขาให้ฉีดยามมื้อเช้าหันยี่สิบยามมื้อแลงหันสิบแปดเดี๋ยวนี้เขาจะลดลงมาให้หันยามมื้อแลงหันสิบ
อืม
เออเออบ่แม่นยามมื้อเช้าหันสิบยามมื้อแลงหันเจ็ดเดี๋ยวนี้ฮะลดลงบักหลาย
เออ เออ แกสุดยอดเลยเนาะอุ้ย
เออจะว่าเขาว่าโอ้ยมีเงินอีกคนเลยคือหมวยเส้นนี่เขาว่าอาทิตย์หน้าสิมาอยู่ก็จะมาเอาเงินกันได้ตัวหนึ่ง
อ่า โอเคครับ
โน
ค่ะจ้ะ
อาทิตย์หน้า.